200,000 มหากัปจั่งได้เป็นพุทธเจ้า มานี่เฮาเป็นยุค คอนๆ ปลายพุทธศาสนา ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแน่อยู่ดอก องค์นี้ก็อยากเป็นพุทธเจ้าอยู่พระ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หลวงปู่เป็นพระพุทธเจ้า
ถึงบ่เป็นพุทธเจ้าเฮาก็จมอยู่ในใจหั่นล่ะ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถหายใจออกใจเข้านำอยู่นี่ล่ะพะนะ <coughs> มานี่ เฮาก็สิได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสังฆเจ้า หมายความว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยอยู่ในอายตนะพระนิพพาน รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้น ของพระอริยะทั้งหลายอยู่ในอายตนะพระนิพพาน